สวัสดีค่ะพบกับช่องพิมพ์ชนกอยู่แล้วนะคะ คือคลิปที่แล้วใช่ไหมที่เรารีวิวของขวัญวันเกิดอะ ความจำมันเต็มแล้วมันเด้งออกอะค่ะ มันก็เลยวิ่งมันก็เลยถ่ายต่อไม่ได้แล้วแล้วเรามาถ่ายต่อก็ได้หรอกเนาะมันเหลือแค่สองชิ้นเองเนาะไม่เป็นไรหรอก โอเคชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นนี่เลย เอิ่มอะไรนะ
แล้วเผ็ดพอดี
ยายขัดตัวค่ะนี่เลย
เผ็ดพอดี
มันเป็นซิปล็อกด้วยแหละ มันตัดแล้วกลัวตัดซิปล็อกไปด้วยอะสิ ไม่เอาไม่ต้องตัดหรอก <laughs> นี่เลย
ระดับหนึ่ง เนื้อหน่อย
แต่มันนิ่มมาก ชิ้นต่อไปเป็นนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไร ผ้าปิดตานั่นเอง แกะดูกัน น่ารักดี
ไม่มีก็ไม่ได้สองร้อย
นี่เลยนะคะ ผ้าปิดตานุ่มนิ่ม
ไม่มีร้อย
เดี๋ยวเราใส่กัน ใส่ยังไงเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
รดน้ำก็
โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ
โอ้ยขึ้นสองร้อย
ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
กิน
ย สวัสดีค่ะ